ฮัลโหลค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ทักทายเช้าวันใหม่ค่ะ มื้อนี้วันที่ 11 ค่ะ เดือนเมษา ขึ้น 3 ค่ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะ 13 เมษา เป็นปีใหม่ไทยเนาะค่ะ กะเป็นประเพณีสงกรานต์เนาะ ผู้ที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มเดินทางแล้วล่ะ ผู้ลางคนค่ะ เริ่มแล้ว ยายบ่ได้กลับร้อยเอ็ดเด้อ คึดฮอดพ่อแม่พี่น้องเด้อ คึดฮอดเด้อเอื้อย คึดฮอดเด้อพี่นางหนอม คึดฮอดทุกคน คึดฮอดทุกคน คึดฮอดทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนน่ะมีความสุขค่ะ มีความสุขกับปีใหม่ไทย อันหนูลมบ่ได้กลับ หรือว่าอารมณ์บ่ได้กลับ ก็คือส่งกำลังใจ หรือว่าก็เปิดโทรศัพท์เนาะ เปิดโทรศัพท์ก็สิเห็นเสียงหนู เห็นหน้าหนูเด้อพี่น้อง ว่าไปว่าไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ผู้ใดเดินทางบ่ว่าสิไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกล ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับค่ะ ผู้ที่เพิ่นอยู่กับเมืองหิมะก็ขอให้นอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมาให้มีวันที่ดี เขาเจ้าก็จัดปีใหม่ไทยเด้ค่ะ ผู้เพิ่นอยู่กับแบบเนาะ เห็นเพิ่นแบบ โอ้ย มีแต่คนใส่แบบผ้าไหมชุดไทยสวยๆ ค่ะ สวยๆ สวยมาก สวยมากค่ะ โอ้ มาทักทายค่ะ ได้มินิฮาร์ทค่ะ อู้ แต่ว่าตอนนี้ตะเว็นงามงามค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เห็นแหม บ่เห็น เพราะว่าต้องดูด้วยตาเปล่า สวยมากเลยนะ สวยมากค่ะ สวยมาก บ่แม่นสวยธรรมดาเด้อค่ะ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกับยายใหม่ ฝากช่องยูทูบอันน้อยๆ ของยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีนะเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้เด้อเด้อค่ะ ว่าไปเนาะ บ๊ายบาย ว้าว